ปลาหยังก็พ่อปลานิลแม่นบ่
ปลานิลปลานิล
เลี้ยงปลานิล
หลวงเขาให้เนาะ
อ๋อปลาหลวงติ
ไป
จักโต
แล้วให้ไปต่อ
พ่อว่านข้างนอกนำแหน่
อ๋อ
ว่านข้างนอกนำ
ลูกปลานี่ดิ
เบิ่งปลาใหญ่ เอายามน้ำบกมันสิอยู่ในสระบ่พ่อหรือมันสิออกไป
บอกเราอยู่นี่แหละก็ทำนี้แล้ว
คือบ่เห็นมันขึ้นมากิน
เดี๋ยวก็มา โอ้ย คนเดียว
พู้นเด้
เห็นมา
ปาดบ่อนบักใหญ่เลย
นี่ดิ
บูดมากินเด้อบูดอีพ่อเลี้ยงไว้ท่าสู <laughs> ปีใหม่พอดีเนาะพ่อแม่นบ่ ปีใหม่มากินปลาอยู่สา
ไม่ดีหนามบก ข้างนอกตัวนี้เลยกูได้ บักนี้เลย
โอ้พู้นน่ะโตบักใหญ่เนี่ยมันลอยขึ้นมาแล้ว หรือตัวนี้ส่ำตัวน้อยๆหนึ่ง
ตัวนี้กูนี่
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
เปิดนี่
บู๊ยบ่อนบักใหญ่บักใหญ่
โอ้ยตัวนี้เลยตัวนี้เลยตุ่ม
พู้นโอ้
มันมาแต่ไสบุ
ติ อ๋อมันมาแต่ไสมันมานำน้ำมันก็มาลงสาเราเนาะ
เออมันเห็น มันเคยกินยังก็ไม่
อืม โอ้
เบ็ดมาซบกูไหม krutukta
ฮะ
เอาเบ็ดหัวอาหารเอาซื้อหัวอาหารนี่กูนี่
มาตกปลาติ
ว่างนี่นี่นี่
พู้นน่ะ
นี่ที่ว่าแล้ว อากาศเย็นดีเดียวเลยไหม
เนาะมื้อนี้อากาศเย็นเอ้านี่เด้ผักอันนี้แหมพ่อ
ก็เสกที่กระดำหงวะ
ผักกระเสกกินกับตำบักหุ่ง
เดี๋ยวขอยังมาเปล่า
กินกับป่นมื้อนั้นล่ะ แต่ว่ามันคือแก่แล้วเดะพ่ออ๋อแก่เราก็กินข้างในมันเนาะ
แกกินในมันเด้
เอ้าคือจั่งเห็นอั่นป้าบุญขี่รถมาทางนี้ เลาไปจอดไส
เฮ้ย วุ่นเด้
ป้าบุญเลิฟ
เสียซี่สมๆเด้
เออ
เอ้าอีนี่ต้องหัน
ติอ๋อเลาขี่มาหยังขี่มานี่น่ะมาสวนเลา
ขี่มาหอดนี่มาหอดนี่หอดเที่ยงละเม็ดนี่
อืม
พูดน่ะตรงนี้ตา
บู๊ยบ่อน พู้นน่ะ มันมาหากินหัวอาหาร
ซุมนี้น้ำบกลงสิปล่อยมันออกเลย
อ๋อ
น้ำบกก็
ปล่อยโดนไปนี่พ่อ
เอ๊ะแล้วมาเดือนเดียวเนาะเดือนกว่านึง น้ำบก น้ำบกก็ปล่อยมันไปบ่ให้มันจั่งบ่หนีไปไส
อืม
เดี๋ยวพอใหม่มาปล่อยเอามาต่อ โอ้วานเสือมาปล่อยมาตัว
เกิบบูตก็บ่ใส่
น้ำของเขากำลังงามเขียวงาม
อืม ข้าวกำลังงามเนาะ เขียวงาม ย่างไปบ่ฮอดเทิงๆซ้ำพ้อ
โอ้ เกิบบูตบ่ใส่เนาะ
เกิบบูตบ่ใส่ เอาผักกระเฉดก่อนบัดนี้ เท่านี้ล่ะ